อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุทุกคนครับมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง หากินซ้ำแลมครับพี่น้องมื้อนี้หากินซ้ำแลมคือเก่าครับผม ก็เป็นไม้น้ำอูนครับผม มื้อนี้ก็เวลา4 โมงแลงนะครับเนาะไปครับพี่น้องไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผมไปครับ ครับผมก็ยิงเลยครับเมื่อกี้นี่นี่ครับ เขามานั่งครับบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับผม กำลังนั่งจอบมังซื้อครับขึ้นมาครับเห็นแต่ตอดมามับอยู่ครับ ผมก็เลยยิงเลยครับผม โดนแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่ครับ แต่ว่าถึกแน่นอนครับผม ติดครับนี่ติดบ่รู้ว่าติดหยังครับผม ดำๆครับผมเห็นดำๆก็เลยยิงเลยครับ เดี๋ยว ผมลงเอาครับผม มาแล้วครับ เพลียครับเพลีย ครับผมก็เอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับมื้อนี้ หมานครับนั่งบ่โดนก็ได้คือเก่าครับผม <laughs> บาทสิได้ครับผม นี่ครับ ปลาเพียครับมันมี ดอกจอกครับหน่อยๆอยู่หั่นครับ2-3ดอกเนาะมันลอยอยู่เห็นมันติงยุกๆยุกๆนะครับผมก็เลี้ยวมึงครับผม เห็นแต่ดำๆขึ้นมาผมใส่เลยครับก็เลยบ่ได้เห็นช็อตยิงครับผม เป็นปลาเพียครับผม นี่ครับผม ใสสวยๆครับมันๆครับนี่ครับบาดสิได้เห็นบ่ครับพี่น้องบาดสิได้บินมาขึ้นดอกเจ้าครับผมเอ้าครับผมมาลุ้นมาชมกันต่อไปครับว่าสิเป็นแนวใดครับผม เอาครับผมเมื่อกี้นี่ก็ บ่ทันได้ตั้งหลักนะครับ เข้ามากะมานั่งเมืองแล้วก็ขึ้นยางไว้ครับแปลงหมองนั่งครับ ก็เลยเห็นมันขึ้น อยู่หันนะครับแจพุ่น ก็เลยใส่เลยครับปลาเพียมันขึ้นมากินดอกจอกครับผม มันมีดอกจอก2-3อันนะครับเนาะอยู่แจอันปลายไม้สุดนะครับเนาะ เลยใส่เลยครับ ก็เลยบ่ได้เห็นช็อตยิงครับพี่น้อง <laughs> เห็นช็อตยิงก็สิบ่ เวอร์ว้าปานใดหรอกครับเพราะว่าปลาเพียมันบ่อยู่สูงนะครับเนาะมันอยู่ ลึกๆครับผมเห็นแต่ดำๆเลยใส่เลยครับบัดนี้ลมมากครับพี่น้อง <laughs> จักสิเป็นแนวใดครับผมบัดนี้เอาลุ้นเบิ่งจักหน่อยครับผม จังไดก็อุ่นท้องแล้วครับมื้อนี้ ได้แต้มหนึ่งล่ะ เอามันกันหน่อยครับ ยางก็เริ่มหมดคุณภาพแล้วครับผม แข็ง ยิ่งโดนแล้วครับ ว่าจะเป็นแนวใด ผมก็ลมแห้งคักขนาดครับพี่น้องบัดนี้ ลมครับ สงสัยพายุเข้าครับผม อากาศดีๆเข้ามาลมครับผมพายุเข้าครับมื้อนี้ สงสัยสิได้แต้มเดียวแล้วครับ ลมแรงมากโอ้โห